ว่าวโกเหลี่ยมครับ โอ้สนุกดังดี เมื่อกี้ว่าวซี่ออม สนุกขาดีครับเพื่อที่สวง ว่าวโกเหลี่ยม แลนโดไอหิงอีกคือเก่าครับไอ้หนู สวยงาม นี่เลยครับ พิธีอีสานบ้านเฮา แลนว่าโอ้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  หางมันบ่พอเหลี่ยม หางมันเบา หางเบา เฮ็ด ดังดีไหมสนุกกัน เห็นไหม หางหิงครับสวัสดีครับ ว่าวโกเหลี่ยม